สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการใช้งานบทเรียน เอ ไอ สมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ
ขั้นตอนแรกกดเข้าลิงก์ค่ะ อ่านคำการคำแนะนำการใช้บทเรียนค่ะ กดเข้าสู่บทเรียนค่ะ ขั้นตอนที่สองทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนค่ะ แล้วไปศึกษาบทที่หนึ่งค่ะ จากนั้นเข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ จากนั้นไปศึกษาใบความรู้และบทเรียน เอ ไอ และแหล่งเรียนรู้จาก YouTube และเว็บไซต์ต่างๆ ค่ะ
หลังจากที่เราศึกษาใบความรู้และบทเรียน เอ ไอ แล้ว คาบต่อไปให้ทำกิจกรรมกลุ่ม โดยทำเป็นแผนผังความคิดและนำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ
จากนั้นทำใบงานและทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ทำตามขั้นตอนก่อนหน้านั้นให้ครบทั้งสามบทเรียน หลังจากนั้นให้ทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์หลังเรียน และทำแบบประเมินความพึงพอใจ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้สนุกกับการเรียนบทเรียน เอ ไอ นะคะ